สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มาพ้อกันอีกคือเก่าค่ะ กับน้องพิมมี่ศรีอีสานเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะน้องพิมมี่สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการปลูกหัวแก่นตะวันจ้าพี่น้องค่ะ ว่าปลูกจั่งใดเนาะค่ะจั่งสิงาม ปลูกจั่งใดจั่งสิออกหน่อหลายๆเนาะจ้าพี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะน้องพิมมี่สินำเอาเทคนิคดีๆเนาะค่ะ มาฝากเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนจ้า สำหรับหัวแก่นตะวันเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ก่อนที่สิเอาลงไปปลูกในดินเนาะค่ะ เราก็เอาทำการพรมน้ำไว้ก่อนจัก สองถึงสาม วันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อที่จะให้รากของเขาออกมาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ก็เอากระดาษทิชชู่เปียกน้ำจ้า พรมน้ำหมักไว้จักสองสามมื้อค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นก็ทำการเฮ็ดแปลงให้เขาแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เฮ็ดเป็นแถวๆเนาะจ้ะ ปลูกเรียงกันแบบแถวๆ พอเขางอกออกมาเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ก็สิดูสวยงามนำจ้า สำหรับหัวแก่นตะวันเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ ก็มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายเราหลายอย่างเนาะจ้ะ น้องพิมมี่ก็ได้เฮ็ดคลิปแบบละเอียดให้พี่น้องได้เบิ่งไว้แล้วเนาะจ้า และอีกอย่างเนาะจ้ะพี่น้องคะ หัวแก่นตะวันก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ถือว่าปลูกง่ายเนาะค่ะพี่น้องคะ เพียงแค่เราปลูกไว้ปีนี้เนาะจ้ะ ปีหน้านะคะ เดี๋ยวเขาก็งอกขึ้นมาเองของเขาจ้ะพี่น้องคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรไทยเนาะจ้ะพี่น้องคะ ที่เราควรที่จะอนุรักษ์รักษาไว้เนาะจ้ะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเรานำเนาะค่ะ หลายผู้หลายคนถ้ายังบ่รู้จักว่ามีสรรพคุณดีอิหยังแหน่นะคะ ลองกลับไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของน้องพิมมี่เบิ่งเด้อจ้า ดีอีหลีจ้ะพี่น้อง และนี่ก็คือร่องเนาะจ้ะพี่น้องคะที่น้องพิมพ์ได้ทำการ เตรียมแปลงไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ นะคะ มาเบิ่งขั้นต่อไปเนาะจ้ะที่สิเอาหัวของแก่นตะวันลงปลูกค่ะพี่น้อง เบิ่งหน่อของเขาจ้ะ รากของเขาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แตกออกนะคะ พร้อมที่สิปลูกแล้วจ้า วิธีการนะจ๊ะพี่น้องคะ กะบ่ต้องเอาลงเลิกหลายปานใดเนาะค่ะ บ่ต้องเอาลงเลิกหลายปานใดจ้าพี่น้อง นี่คือลักษณะที่เขาพร้อมที่สิปลูกแล้วจ้ะ แตกหน่ออย่างดีแล้วเนาะค่ะ หน่อน้อยน้อยก็แตกละพี่น้อง เบิ่งจ้า อันนี้คือหัวใหญ่ของเขาค่ะพี่น้อง เบิ่งรากของเขาดูจ้ะ การปลูกหัวแก่นตะวันก็บ่ได้มีหยังยากซับซ้อนเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ เอาลงดินนะคะ บ่ต้องขุดเลิกหลายจ้า อันนี้คือเป็นสูตรของน้องพิมเองเนาะพี่น้อง ปลูกแนวใดก็ได้นะคะ ปลูกง่ายๆเนาะจ้ะ พิมเชื่อว่าจั่งใดเขาก็ใหญ่ขึ้นมาเองตามธรรมชาติเนาะจ้ะพี่น้อง แต่หัวใหญ่ๆเด้อจ้ะ สมุนไพรในต่างแดนเนาะจ้ะพี่น้องค่ะ มีสรรพคุณหลายอย่างเนาะจ้ะ น้องพิมได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องไว้เบิ่งแล้วเนาะค่ะ จั่งใดก็ลองไปติดตามย้อนหลังเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เบิ่งจ้ะ หน่อนะคะ หายากเด้อจ้ะพี่น้องอยู่ต่างเมืองต่างแดนแนวนี้เนาะค่ะเนาะ ปลูกไว้เฮ็ดหน่อเฮ็ดแนวจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องคะ ง่ายบ่คะ การปลูกหัวแก่นตะวันนะคะพี่น้องคะ เฮ็ดร่องให้เขาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาหัวลงเรียงปลูกตามแถวไว้เลยเนาะค่ะพี่น้อง อีกบ่โดนเนาะค่ะ อุณหภูมิอุ่นขึ้นจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกหน่อแตกยอดออกมาเนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้จ้ะพี่น้องคะ บ่ได้มีหยังยากเลยเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นเนาะค่ะ เราก็ทำการกลบดินลงไปเลยค่ะพี่น้อง บ่ต้องฝังลึกเนาะจ้ะ